ฮะ ถ่ายรูปเหรออ่ะพ่อถ่ายรูปนะ ไปยาวไปอ่ะนะ อ่ะนั่งนั่งไม่ถ่ายให้นะ อ่ะ เดี๋ยวหนึ่ง สอง ตึ๊ด ตึ๊ด เสร็จแล้ว เอาเอา
มาทางนี้ทางนี้ครับ
ไม่ ลงมาน้องครึ่งตามแล้วลงมา
นะครับได้ยัง
เออหนึ่งสองสามอ่ะได้แล้วมา เร็วเร็ว
เดี๋ยว
ไอชาเหรอ ชาหยาเจอชา
เนี่ยจะไหวถอเล่ถอถอนอนไปก่อนไม่ต้องไป แค่นี้ก่อน้
โอ ย ต้องไปถอนเล่ชา
เออเออไหวถอเล่ถอ ไอ้หมอ
รอแม่กับพ่อกันนะ
โอ้เดี๋ยวตกไม่ต้องไปไปไกลนะ
ต้องไปไกลๆอย่าตกนะใจไหม
มา
อ่านก่อนเนอะ เดี๋ยวก่อนมาใกล้ๆก่อน เหนื่อยแม่แล้วอ่านหนึ่ง สองสาม อ่ะไป
อ๋อไม่ต้องนั่งนะไม่กินแล้วครับ
ไป ไป
รอก่อนนะมันเลิกนะลูก มาพ่อจับมือก่อนให้พ่อจับมือเดี๋ยวพ่อไม่พาไปที่ใหม่ด้วยนะ อืม มีไปที่ใหม่ด้วยนะ โอ้ นี่มีเหรียญด้วยเนี่ย
ไหน
โอ้เขาเหรียญติดตรงนี้ด้วยจริง
ไหน
เนี่ยเห็นไหม
ไหน อย่าเอาอย่าเอาเหลียวปิด
ณิชาเยอะชาชาเนียเนียอ่ะ
ลูกตัวเองใส่เหรียญสิบเลยเหรอ
ใช่ มีเหลียงไหมบ้าง
เหรียญบาทก็พอแล้วเหรียญบาทก็พอหรอกอีกอีกเหรียญบาทอ่ะพ่อ
เออยังไม่เลยลืมแล้ว
ใส่เหรียญบาทมันของเขาเนี่ยเนี่ยเอาเอาหาที่ใส่
อ้าวหาที่ใส่เองนี่ใส่นะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาให้
ใส่จะได้ไม่ต้องตกนะ ทางนี้ลูกทางนี้ทางนี้
เนี่ยเนี่ยตรงนี้ก็ได้เนี่ย เนี่ย เอา
ได้ จะไปไหม
เอา
ไหนอ่ะ พวกความมีเหลี่ยม
ไหนอ่ะ
อ้าว
เดี๋ยวก็ไปเก็บเดี๋ยวก็ไปเก็บเอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่ให้ใส่ เนี่ย ใส่นี่
ไม่ต้องเอาแล้วไม่ต้องเอาพี่เจอแล้ว พ่อ คุณพ่อมีหนอนด้วง หนอนด้วงพ่อ
เออ
แม่มีหนอนด้วง
โอเคเก่ง
พ่อ
ต้องจับต้อง
มาก
พ่อเจอหนอนด้วง
จับ
หนอนด้วงนี่
ไหนโอ้ยปล่อยไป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 
ปล่อยไป
พ่ออย่าจะวางเขา
ปล่อย
ได้หนอนด้วง เขาเรียกหนอนบ้านครับ
ไม่ออก
ใช่บ๊ายบายก่อนช้าไปก่อน ช้าไปก่อน บาย
ไปเอามาน้องเต่าว่า
อ่ะ
ให้ด้วย
ต่อรอน้องด้วยนะ น้องจะต้อง
เอาน้องดาวเลยน้องอ่ะ มีลิงด้วยลิงลงมานะมาแล้วมีลิงนะ ไปก็ไปนะ
เฮ้ยลุงลิงลงมาแล้วเดี๋ยวลงมา หยิบหยิบไม่เดินอ่ะ ทำไมหยิบ หยิบไม่เดินอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
เร็ว
ลงไปเลย ตกไม่เป็นเรื่องไหน
ไม่ดีอะ จับมือน้องอ่ะ
น้องกลัว
จับมือน้อง
ไม่ต้องกลัวมันไม่กลัวเดิน
จับมือน้อง
ตรงนี้ดิเดินไม่เห็นจะกลัวเลย มันไม่เรื่องมันก็
จับมือน้องนะฮะ
เดินดิ